เอาแล้วก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็นี้จะมาอยู่ในเกม Minecraft Minecraft หรือวะ Minecraft ไปเฉยๆแหละนะครับในภาคMinecraft 1.2.5 นะผมเพิ่งจะโหลดมาเล่นนะครับผมก็ไปอัปเดตการ์ดจอมาถึงจะได้ Minecraft ภาคนี้ได้นะ คือช่างเถอะเยอะแยะมากมาย ครับนี่จะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่ค่อนข้างไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ดิ จะมาเปิดเซิร์ฟค่อนข้างที่แบบ อันนี้ครับมันก็จะสร้างกันเลย อธิบายไม่ถูกมันจะเอาแบบเซิร์ฟเวอร์แบบไหนไงนะ กดสร้างโลกใหม่เลย เอาเป็นเราเป็น hardcore ต้องขันก่อน นะแล้วก็กดเพิ่มเติมค่าเริ่มต้นแบบลายสุดๆอ๋อแบบลาบอ๋อ แล้วก็ใช้พิมพ์ว่า999ครับเพื่อผมคิดว่า ในคอม หมู่บ้าน dungeon และอื่นเปิด แล้วก็กดสร้างสรรค์กันครับผมแล้วก็กดสร้างโลกใหม่เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการทำตรงนี้ก่อนนะแล้วค่อยๆไปแบบเริ่มเกมแบบ เดี๋ยวค่อยเราไปเริ่มเกมแบบตั้งใจทีเดียวไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราต้องตัดคลิปสักครู่นะเพื่อจะได้ให้มันดูเร็วขึ้น เอาแล้วทำไมเราถึงมาโผล่หน้าแคนตาเซียวะ ปาดปาดปาด เขากำลังเปลี่ยนฉากครับผมมาครับตอนนี้ คือคอมผมเนี่ยเป็นคอมที่ค่อนข้างที่จะแบบ กากครับใช่กากมากนะ คือตั้งก่อนว่าเราเกิดมาเนี่ยจะเป็นโลกเปิดป่านะ แล้วก็ที่มีหมู่บ้านของ NPC ของหรือว่า Villager ของเรานั่นเอง ฝนตกครับขออภัยนะจำลองโลกอีกนิดหน่อย ภาษาไทยนี่โคตรกวนนะครับมีแบบจำลองโลกอีกนิดหน่อยด้วยนะ อย่าบอกนะมืดอ่ะ เช้า แล้วเราต้องเดินไปหาหมู่บ้าน NPC ก่อนนะ หมู่บ้าน NPC อยู่ไหนเนี่ยฮะ เฮ้ยนาย NPC ของเราไหม แล้ว NPC อยู่ไหนวะ นี่บอกเราไม่มีอ่ะ หาก่อนนะถ้าใครถามว่า skin ผมเป็นอะไร skin ผมเป็นสตีฟธรรมดาทั่วไปนะครับ สตีฟส่วนที่คนเคยรู้จักกันนะครับผมในนามของ เพื่อนของใครก็ไม่รู้นะ เอ้เรา NPC นี่อยู่ไหนอะF2 F2 ทำไม F2 มันไม่ได้อะไรนี่มัน save ไปเฉย F2 อะ คล้ายๆกับ spawn point นั่นเอง เอาไปหาบ้าน NPC ก่อนนะผมแล้วของต้องใช้เวลาหาสักครู่ผมขอตัดคลิป แป๊บหนึ่งนะตัดคลิป โอเครู้สึกว่าตอนนี้จะเจอหมู่บ้านของ NPC แล้วนะครับอยู่ตรงนู้นเห็นไหม ไกลพอสมควรเราจะไปที่ทับเลย เพื่อจะทำการเริ่ม survival นะ เอากดทีดิ เอาทีไม่ได้อ่ะ ชิปและ เอาไงดี กดทีไม่ได้ด้วยนะ ไปดูดิ ปุ่มบังคับกด หน้าต่างเอาเป็น enter return โอเค โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคถือว่าพิมพ์ไม่ได้เอาแล้วไง เอาแล้วไง ว้าย ให้ตายเถอะ จะเสก command block ก็ไม่ได้ มันน่าจะมีวิธีแก้ โดยการออกไป โลกไปที่เรียกคนเดียวอีกครั้ง เล่นโลกที่เลือก ตั้งค่าได้ไหมอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาชีวิตรอด เอ้ยเอาชีวิตรอดกันแหละเพิ่มเติมเปิด แหล่งล่าสุดๆนี่แหละ ที่ดีโลกชื่อ 99 33 33นี่แหละครับของจริงถ้าไม่ได้ให้เตะเลย ยังไงก็ได้ไปแล้ว ยังไงก็ได้อยู่แล้ว นี่เราเกิดมา บอกเลยว่าเรามีแค่สตีฟคนเดียวนะครับแล้วตะวันก็จะตกดินแล้วด้วยเราต้องรีบหา NPC ถ้าเราไม่รีบหาเราต้องหาอาหารก่อน ยังไงเราไปยังไงเราก็ต้องเจอ NPC สักที่แหละนะ เชื่อไหมเชื่อไหมเชื่อไหม มานี่ไปไหนไปไหนไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเออ เอ้ยเฮ้ยตีตายตายตาย มันไม่ตาย เอ้ยตายดิโหนายเพิ่งเลือดดิ ไม่นะไอ้วัว เฮ้ยเดี๋ยวห้องมันกระโดดค้าง ไม่นะไอ้วัวบ้าเอ้ย ไอ้วัวต้องไปไหนละ โดนแล้วสิ คิดว่าเนียนนักหรือไงฮะไอ้วัว ฮะไอ้วัวไอ้วัวไอ้วัว ฮะไอ้วัวฮะไอ้วัว อะไรล่ะไอ้วัวแล้วคือเราอาจจะต้อง ขุดดินเอาไว้ก่อนเผื่อเราจะ เฮ้ยลวน โอเคขุดดินเอาไว้ บางทีเราอาจจะต้องใช้ของครับ ดูท่าเราขุดดินดิโคตร อัปรักโคตร เราขอใช้เวลาในการหยุดคลิป เพื่อจะทำการ ไปดู โอเคครับเรา ไม่ต้องไปหาละอะไรหมู่บ้านบ้านแล้วนะเจอแล้วครับ ก็เนี่ยคือหมู่บ้านที่เราบอกว่าเป็นบ้าน มันคือหมู่บ้าน NPC เลยเดี๋ยวเจอแล้วว้าวไม่ก็ตกอีกโอ้โห นะเรามาที่นี่เพื่อจะมาขโมยของครับ ผมคุ้นอยู่บ้านหลังนั้นน่าจะมีของนะจะไม่ผิด มันมีของอยู่ นี่ป่ะหลังนี้ป่ะ หลังนี้เหรอมั้งไปดูก่อนแหลกมากครับผมพอเรามาอยู่บ้าน NPC โอ้ใช่หลังนี้แหละที่มีของอ่ะ ขโมยทุกอย่างที่อยู่ในบ้านหลังนี้ฮ่าฮ่าฮ่า นี่แหละ นี่ไม่บอกเขามี pickaxe มี pickaxe มี pickaxe มีอะไรวะ redstone มีอะไรเอ้ยมีเหล็กด้วย ขุดครับ ขุดเอานี่มาเก็บเอาไว้อ้าวเฮ้ย เฮ้ยแบบไม่โหลด เย้ พวกนายอ่ะเข้าใจไหมคำว่าอย่าขวางเรา นี่มีที่ขุดเหล็กเฮ้ย เราต้องตัดไม้ใช่ป่ะงอ ตัดไม้ ตัดไม้ตัดไม้ โอ้ความสำเร็จอันที่หนึ่งเราได้มาแล้วคือไม่รู้จะทำอะไรดีไงก็มาอัดคลิปมาขับชีวิตรอด ในโลกอันกว้างใหญ่แห่งนี้ คือเราต้องอยู่ให้ได้ครับ ประตูนี้น่าจะขโมยได้นะ ขโมยประตูเลยโอ้ย ไปคาบของดีรออะไรแล้ว แปรรูปปึ๊บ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  โอเค แล้วก็เอาไป เอา แปรรูปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนชนโดนชน วิลเลเจอร์นะชนเราได้ยังไงอะฮะ โอ๊ยไม้ตกเดี๋ยว โอ๊ยเก็บมาอย่างเร็วเลย จะเอาเหล็กกับเหล็กมาทุบไม้แทนเหล็กตัดไม้ได้ยังไงก็อัศจรรย์เลย สมัยนี้ของมันเจริญครับผมทุกอย่างนี้ทำได้หมดทุกอย่าง เรียกว่าเจริญมองอะไรฮะพี่เลเจอร์ไม่เคยเห็นคนตัดไม้อยู่เรื่องไง แล้วจะมาช่วยเราตัดล่ะฮะ พูดถึงวิลเลเจอร์มีอาหารด้วยใช่ป่ะล่ะ นะ
เอาเป็นคอมอะไรนี้เป็นจุด
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปหาบ้านอยู่ก่อน ยึดครับยึดบ้านหลังนี้เลย ขอบ้านข้าบ้านข้า พวกเจ้าที่จะเข้ามาในบ้านข้าได้ต้องขออนุญาตแล้วข้าจะทำกล่องคราฟมา เพื่อ เฮ้ยไม่เป็นไร อึ๊บ โอเคเก็บของครับเก็บของเก็บอะไรบ้างเก็บ ประตูเก็บกล่องคราฟเก็บเหล็กเก็บ obsidian เก็บดิน ดินนี่เอาไปทำอะไร ไม่รู้ craft เลยจะ craft อะไรดีอะ craft ขวานอะ น่าจะต้อง craft อันนี้ก่อนละมั้งอ๋อสองอันลืมขอโทษครับขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ โอเคได้4อัน ดีมากดีมากครับน้อง ทำดาบไปก่อนแล้วกัน เพื่อความปลอดภัย ของเราและทรัพย์สินของท่าน ต่อไปขวานนี่ถ้าจะไม่ผิดครับไงวะ ครับขวานครับขวานครับขวานอ่ะ อันนี้ pickaxe ใช่ปะ ขวานขวานครับไงอะ เฮ้ยเพลงอย่าเพิ่งมาหลอน เฮ้ยเพลงอย่าเพิ่งมาหลอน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 เพลงอย่าเพิ่ง อันเดียวเหรออันเดียวปะ ครับขวานยังไงอ่ะโอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวมาทัน
เฮ้ยบ้าเอ้ย
พักให้เขาเราออกก็ได้หน่อยเดียว
ไปเอาอาหารก่อนครับรู้สึกว่าตอนนี้เราก็จะมีเอ้ยมองหน้า มองหน้าหาอะไรฮะ ยังไงก็ไม่รอดหรอกรู้ดิ NPC ฉันรู้นะจะไม่รอด ยังไงก็ต้องตาย เห็นปะล่ะบอกแล้วยังไง NPC ก็ต้องตายครับคุณผู้ชมคิดดู ว่าเขาไม่รอดโอเคเราไปขโมยอาหารเขาดีกว่า NPC อยู่ที่ไหนเนี่ยฮะไฟก็ไม่มีนะฮะ ฮะ อยู่กันได้ไงฮะ อยู่ได้ไง เฮ้ยขนแกะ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 โอเคหนึ่งอัน อาจจะต้องการขนแกะเพิ่มมา หิวต้องการอาหารนะ อันนี้สุกแล้วอันนี้สุกแล้ว ว่าไง NPC มันก็ต้องทำอยู่แล้วหุบปลา นะ แล้วก็วางคืนเขาไปเลย
ตักได้แล้ว
โอเคเป็นว่าเดี๋ยว part นี้จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราไปดูบ้านเราอยู่ไหนเนี่ยฮะ บ้านจ๋า บ้านอยู่ไหนเฮ้ยจำบ้านได้ไหมเนี่ย บ้านที่จะโดนตัดไว้หลังนึงอะจำได้ปะ บ้าเอ้ยจำบ้านเต็งไม่ได้เหรอ
ก็เลยบอกว่าผิดได้แล้ว
โอเคครับผมนี่แหละบ้านเรา เซฟไว้เลยแล้วกัน ปิด F2 โอเคผมก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ผมถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์นะกด subscribe ผมด้วยผมจำนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บ